นะครับผม เราจะมาสอนวิธีการเติมน้ำมันเครื่องนะครับผมของเครื่องยนต์สี่จังหวะเรือสูบน้ำนะครับผมโอเค ตัวที่แถมไปกับลูกค้านะครับผมก็จะมีกรวยสำหรับตวงน้ำมันเครื่องนะครับผม ตัวนี้เป็น เติมประมาณขนาด ประมาณปริมาณหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับผมน้ำมันเครื่องที่ผมเลือกใช้นะเป็นของ Honda โฟร์ ที นะครับผม เราก็ เติมเลยนะครับผม อ่ะนี่นะครับผมที่ปริมาณหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับผม ทีนี้เราก็เปิด ก๊อกเลยนะฮะ เราจับให้มันได้มุมมุมที่ถนัดนะครับผมที่ เราเติมง่ายที่สุดแหละครับ เติมลงนะครับ อ่าวิธีดูอ่า เช็คง่ายๆนะครับผมเราให้น้ำมันเครื่องนะครับผมให้มาอยู่ตรงขอบเกลียวนี้พอดีนะครับผม โอเคนี่เราก็ปิดเลยครับขันให้แน่นนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเติม น้ำมันกันเลยนะครับผม น้ำมันที่ใช้นะครับผมเป็นน้ำมันเบนซินหรือแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด หรือ เก้าสิบห้า ก็ได้นะครับผม แล้วก็เราขันให้แน่นนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำการสตาร์ทให้ดูนะครับผม ลูกค้าต้องทำการนะครับปั๊มนะตัวนี้จะมีลูกยางนะครับผมอยู่ตรงคาบูนะลูกค้าก็ปั๊ม เพื่อให้น้ำมันเข้าในคาบูนะครับผม วิธีดูนะครับผมก็ ไล่ให้ฟองอากาศออกไปจากสายให้หมดนะครับผมให้ไม่มีไม่มีฟองอากาศนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับผมวิธีสตาร์ทนะครับผมให้ลูกค้าเปิดโช้คขึ้นนะครับผมอ่าแล้วก็เร่งเครื่อง แล้วก็ทำการสตาร์ทได้เลยนะครับ ปิดโช้คนะครับผม อันนี้นะครับผมปุ่ม ดับเครื่องยนต์นะครับผมเดี๋ยวเราสตาร์ทใหม่นะครับผม โอเคแล้วก็ อ่าอีกทีนึงนะ รุ่นนี้สตาร์ทง่ายนะครับผม ผมเรามาดูวิธีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเรือสูบน้ำสี่จังหวะกันนะครับผมอ่า ตรงนี้นะครับผมตรงนี้ก็จะมีเปิดนะครับผม ลูกค้าควรหมั่นตรวจเช็คน้ำมันเครื่องนะครับผมถ้าน้ำมันเครื่อง ดำก็ให้เปลี่ยนทิ้งได้เลยนะครับผม ในที่นี้นะครับผมกรณีที่ลูกค้าซื้อไปใหม่นะครับผม ก็ใช้สักวันสองวันก็เปลี่ยนทิ้งได้เลยนะครับผมเพื่อให้เศษ ต่างๆได้หลุดออกไปนะครับผม ถ้ากรณีลูกค้าใช้งานต่อเนื่องนะครับผมก็แปดชั่วโมงนะก็ควรเปลี่ยนทิ้งได้เลยเพื่อยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์เรือสูบน้ำของเรานะครับผม โอเควิธีการ ที่เราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผมเราควรมีที่รองนะครับผมนะแล้วก็จับให้ได้มุมองศาดีที่ดีนะครับผม แล้วก็จับเทได้เลยครับ โอเค ก็การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็ประมาณนี้นะครับผม